ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Amotor นะครับ ก็มีสินค้าใหม่มารีวิวนะครับ คันนี้เป็นตัว Honda steed 600 นะครับ 600 cc นะครับ คันนี้จะมีแค่ 4 เกียร์นะครับ เป็นรถทะเบียนแท้นะครับ custom ขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ล้อหน้าเป็นล้อขอบ 15 นิ้วนะครับ ยางเบิกใหม่ วงล้อขึ้นใหม่ ถังเป็นถังใหญ่นะครับ ถังแต่งนะครับ ด้านหน้ามีอกไก่กาดหม้อน้ำด้วยนะครับ คาบูนะครับ เป็นคาบูเดี่ยวนะครับ กรองเป็นกรองแต่งนะครับ ยางหน้านี่เบิกใหม่กันเลยนะครับ ไฮไลท์ก็คือยางหลังนะครับ ยางหลังเป็นเบอร์ 200 นะครับ ขอบ 17 นิ้ว 217/45 นะครับ ขนาดยาง ท่อเป็นท่อแต่งนะครับ ให้เสียงแน่น ๆ เลย คันนี้โดยรวมแล้วสวยมากนะครับผมลองฟังเสียงนะครับ ผมเปิดกุญแจครับ ไฟเกียร์ว่างขึ้นครับ กดแช่ครับผม คันนี้เป็นคาบูเดี่ยวแนวฮาร์เลย์นะครับ จะให้เสียงหอบๆเลยนะครับผม คันนี้เป็นรถทะเบียนแท้นะครับ ผมเปิดราคาอยู่ที่ 158,000 บาทนะครับ จบสดสามารถลดได้นะครับ หรือถ้าอยากจะผ่อนนะครับ คันนี้ก็ใช้เงินดาวน์ออกรถเพียง 58,000 นะครับ จบทุกขั้นตอน จบสดนะครับ ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดส่งฟรีนะครับ เก็บเงินปลายทาง ถ้าท่านใดหาอยู่นะครับ แนะนำก็โทรเข้ามาปรึกษาครับ 091 นะครับ 413 นะครับ 6669 นะครับ ร้านอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ ถ้าหาอยู่แนวนี้ รถสภาพนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ช้าไม่ได้แล้วนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ สนใจติดต่อนะครับ 091 นะครับ 413 669 ครับ สนใจรีบโทรเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ